อยากกินสปาเกตตี <laughs> ก็เลยให้ลูกสาวสั่งให้ค่ะ เป็นผัดขี้เมา จะมึงข่อย คืออยากกินมื้อนี้ <laughs> ลูกสาวสั่งมาให้เพราะว่าคืออยากกินก็เลยว่าเออสั่งสปาเกตตีให้แม่กินแน่น้องพลอยว่าซั่น สั่งมาให้เป็นรสชาติของผัดขี้เมาพี่น้อง มื้อ มื้อเที่ยงมื้อบ่ายนี่ล่ะ มื้อเช้ากินข้าวไปแล้ว มื้อเช้านี่กินข้าวกับ แกงฟัก ใส่หมูพี่น้อง แกงแบบอีสานบ้านเฮานะบ่ได้แกงคั่วแกงกะทิ สปาเกตตี้ <laughs> เดี๋ยว ซิมมันก่อน มันได้ซิมอยู่เนี่ย แต่ว่าเคยกินอยู่พี่น้องมันแซ่บอยู่ ก็รสชาติกะเพรานั่นแหละค่ะพี่น้อง สั่งมาสองกล่องกล่องนึงเป็นมะเขือเทศ พอกินอยู่ กะเพรานี่มันเฮ็ดให้บ่เลี่ยนเด้ เผ็ดกำลังดี ซ้ำกินข้าวอ่ะพี่น้องกินเบิดนี่ก็อิ่ม <laughs> เป็น อิหยัง เนื้อไก่หรือเนื้อหมู ไก่ สปาเกตตี้ กะเพราไก่ มะเขือเทศก็แซ่บเด้พี่น้องข้อยกินบ่อยอยู่ บ่ายนี้กินอาหารฝรั่ง <laughs> ผลไทย ไทยเฮาก็สิเป็นกะเพรา <laughs> ฝรั่งก็สิเป็นเส้นสปาเกตตี้ <laughs> สปาเกตตี้ หมดนี่ก็อิ่ม ยังบ่ทันได้ไปใส่คนละครึ่งอยู่พี่น้องเดี๋ยวมื้อแลงสิไป ไปซื้อของมาไว้ แล้วอีกกล่องหนึ่งขอซื้อมาสองกล่อง ว่าจะให้ลูกเอาไปกินแล้วเพิ่นบ่เอาไป อืม